สวัสดีค่ะวันนี้มากินลาดหนาจ้าเกาเหลาลาดหนาาบมิเซน้นมากินกันจ้าเห็ดเต็มหม้อเลยมื่อได้กินผักกินถ้าผักจ้ามามากินดกันอิ่ต มาเผ็ดเปรี้ยวหวานิปไทยจ้ะอากาเดมือนี้

Bằng lại hết nha Bên Thắng nhà. Tắt nhạc Tè tê

តាមញ៉ៃមិតផាក់មកជិះកាំម៉ា ถามเมืองไทยอยู่แบบเมืองนอกก็ดีเนาะป่านไผ่บ้านมันเบาว่นไว้ดินะนเนาะแมนบ้า เมื่อวันบรอ่องติดต่อประลังไหงมงเคยเคยติดต่อให้เธอหนึง่งแบบมูมูแฟนนี่แหละอยากได้อยากได้เมีเพื่อคนไทยพอดีเขาไมหมูก็เลยติดต่อให้พอติดต่อให้อยู่ลากันบ่โดนเด้อยู่ลาก,กันได้แค่สองเดือนละมั้งผูดายเกดีเด้ปะลังดีปะลังดีค่ะ ให้เงินเดือนเดือนละสามหมื่นให้เดือนละสามหมื่นบ่ต้องเหตุงานแบบสื่อบ้านให้ยู่น้ำให้ยู่บ้านสื่อส่งเงินให้ทุกเดือนตีหลายแต่ว่าผู้หญิงบ่ดีเองผู้หญิง,งม,าม,ามากแบบอยากได้เงินหลายกว่านี้เดือนละสามหมื่นแบบขอไสอยากขอเดือนละแสนโมแฟนก็เลยบอกวา่าเบาไหวถ้าเดือนละแสนเบาไหวสามหมื่นนี่ สำหรับเฮานี่หลายเด้แม่นบอสามมืนแต่ว่าผูหยิงอยากได้อีกผู้ชายพวกให้ก็เลยเลิกพอมาเลิกกันเฮาก็เดินดาเออหม่แฟนมาดาเฮาว่าหาผูหยิงคนไทยให้บ่ดีมากหลายมากักเงินหลายกว่าเราเราก็เลยมาดาว่าเป็นอย่างคือเบิ่งให้บอดีเอาก็รู้ว่าผูหยิงสิมากหลาปานนี้เนาะเขา คนนีงก็มาดาเขาอีกดิคนิีงก็ว่าหาพลังให้ป่วดดิให้เงินหน่อยอ๋อเขาสิโดูเดีวว่าเขามีเงินหลายหรือหน่อยเหมือนบ่แต่ต่นั้นมาปอติต่ต้พลังให้ผู้ใดเลยแล้วแต่สิเบิ่งกันเองปอติตพต้ะว่าโดนดานฟรีเม่นบ่เธอเดียวปอติตอ่อให้ผายเลยแมนผู้ใดอยากไดจังไดก็ไปหาเอาเงเด้อปอติต่อ้ให้จา้าเคทโดนดานฟรี แฟนก็โดนดาเขาก็โดนด่าเบาไหวแต่ละคนมาไกลก็หาเอาเองรถได,ด้เอาเบาเรื่องจริงได้โดนดามาแล้วเลยบ้หา,าหาภัยเลยก็ร้อยู่ว่าเงินผู้ใดก็อยากได้แต่ว่าเดละสามมื่นนี่ก็พอเนาะแมนบอคนเขาบริจักพอ่อ รจักพ่อสามเมื่อนกับรจากพ่อแย่ yeah. แต่และแต่คนเนาะบางคนกับมากหลายบางคนกับมากหน่อยติดต้องให้เพื่อเดียวเพราติดต่อให้ไปเลยเบิ่งเองหาเอาเองรด ว่าถึงว่าสามหมื่นสำหรับเฮาหนีหลายจีได้ถ้าเฮาได้สามหมื่นนี่นะเราเฮาจิฝากธนาคารไว้ให้พ่อแม่นำฝากธนาคารเก็บไว้เนาะสามหมื 30, ่นนี่สุดยอดหลายเด้เป็นนักเฮาบุรุจะพ่อแมนบ๊ะอย่าววาเขาเลยแหละแต่คนคนเฮาบโรจิตใจเนาะแมนบ่ะ พังโลเหลืองบ่ว่าอุปาะชาติเอก แฟนกับมหอหอยแท้ติดต่อให้แล้วว่าเบอร์ดีก็ปติทโตภัอยอีกเลยเลิกคบกันน้ำอีกเด้อหมูเผินบอบอคบน้ำแล้วหมูเผินเลิกคบกัน ขนาดพี่น้องเฮาเฮายังบอกให้ไปหาเองเลยอยากได้ดีอยากได้อยากได้รวย,ก,ยก็ไปหาเองเฮาก็หาให้ บาวอะไรเบาวบ,าบาชัดน้ำอย่าลำขั้นขอโทษเด้อ Pick up. ดัเกเรง่งเฮลโหล <c oughs> มาเพิ่งส่วนพักเห็นส่วนพัก